นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากแห่เดินทางไปท่องเที่ยวและพักผ่อนในเกาะยาวจังหวัดพังงา แม้ก่อนหน้านี้จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง และมีข่าวลือจนทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวบางรายเกิดความหวาดกลัวก็ตาม ความปลอดภัยสงบเงียบรวมถึงความสวยงามของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา ยังเป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศยุโรปและประเทศจีน เดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่มีอยู่ในพื้นที่อำเภอเกาะยาว ไม่ว่าจะเป็นเกาะไข่หาดป่าทราย ซึ่งมีโรงแรมและรีสอร์ทระดับ 5-6 ดาว ให้บริการรองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทในพื้นที่ยืนยันว่าสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานั้น ไม่มีฤดูกาล low season นั่นก็หมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างอำเภอเกาะยาวอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในบางช่วงเวลาจะประสบปัญหาคลื่นลมแรง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคในการที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเกาะยาว นายวริศ นันวงราช ผู้ประกอบการรีสอร์ทเกาะยาวระบุว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าพักในรีสอร์ทของตนเอง เฉลี่ยร้อยละ 80 ถึง 90 เนื่องจากทัศนียภาพความสงบที่เกาะยาวเป็นแหล่งท่องเที่ยว Amazing สำหรับชาวจีน แม้จะเกิดแผ่นดินไหวหลายครั้ง แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเชื่อมั่นในความปลอดภัย เพราะมีการจัดเตรียมความพร้อมรับมือและขนย้ายนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วสำหรับอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานั้นมีเกาะใหญ่ๆ 2 เกาะประกอบด้วยเกาะยาวน้อยและเกาะยาวใหญ่ มีหาดทรายที่สวยงามและน้ำทะเลที่ใสสะอาดทำให้หลายฝ่ายเชื่อมั่นว่าในอนาคตการท่องเที่ยวจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
แขกทั้งหมดก็จะอยู่ 80-90% นะครับโรงแรม ของผมเองบูเบรีสอร์ทที่นี่นะครับก็จะเป็นโรงแรมที่ไม่มี low นะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีบริษัททัวร์เองนะครับ <coughs> ซึ่งแขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกนะครับเป็นชาวจีนทั้งหมดนะครับก็คือเกือบ 100% เลยนะครับตรงนั้นก็คือโดยที่มีความมั่นใจว่านะครับก็คือ สิ่งแวดล้อมนะครับเรามาก็คือทัศนียภาพ <coughs> นะครับแล้วก็ตลอดจนความสงบนะครับเป็นอะไรที่ทำให้แขกนะครับโดยแขกจีนของเราที่มาก็มีความประทับใจกลับคืนไปนะครับตรงนั้นไปแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ เป็น Amazing เขาด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งถึงจะมีสถานการณ์นะครับแผ่นดินไหวนะครับที่ตรงนั้นคือแทบไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าที่เกาะยาวแห่งนี้นะครับก็คือ แผ่นดินไหวนี่นะครับก็คือจะมีจะจำนวนริกเตอร์นะครับก็จะน้อยมากมัน 4.3 ริกเตอร์โดยประมาณนะครับก็คือแขกเองก็ไม่ได้ panic อะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> เพราะว่าเรามีแผนต่างๆ